มาเจอกันที่นี่ทุกคน หน้ายายนิดกับตาประวิตร ก็เสียงเป็นแท็กซี่ดีแถวว่า เป็นไงทุกคน หรูหราหมาเห่ากันแทนาอันใหญ่ๆนะทุกคน ต้นนั้นสมปีนมาแล้วเด้อ ต้นนั้น ต้นนี้ ต้นนี้ สมปีนมาแล้วบ่ตก แต่ก็เกือบลงบ่ได้ <laughs> คนมาเบิงมาเบิงบรรยากาศนายายนิด มันก็จะมีเถียงนา ตอนนี้กำลังปรับหน้าดินปรับที่ปรับคันแทนาเพื่อปลูกต้นยางนาแล้วก็ทำนาปรังนะจ๊ะ มีสระน้ำแล้วเนี่ยทุกคนเป็นตะกระโดดดีวะ <laughs> ไหวกิบหนาเนี่ยไม่ใช่สิกระโดดได้ตอนนี้กระโดดไม่หรอก ไม่สิเปื้อนไม่ได้เตรียมยังมา ดูบรรยากาศรอบๆนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่หนองน้ำกับเถียงนา ตรงนี้ก็จะเป็นปรับที่ใหม่นะทุกคน โอ้ยยายนิดนั่งโกโดเกเดอยู่ผุนเทอเลอร์อยู่ผุน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไว้สำหรับปลูกต้นยางนาแล้วก็ เขาเอิ่นยังพืชผักสวนครัวหัวกินได้นะมุนันล่ะทุกคน เราไปชม เถียงนาน้อยกันเด้อทุกคนเด้อ ตรงนี้คล้องตรงนี้แต่ก่อนมันมีน้ำนะทุกคน แต่ตอนนี้มันแล้ง เห็นไหม ถ้ามันมีคลองน้ำมาเดี๋ยวสุ่มเสียน มาเล่นให้เบิ้ง <laughs> นี่ทุกคนบรรยากาศท้องนา ตาประวิตรเราอยากได้หน่อไม้คือใดบู้เราจูดน้ำมูนี่ <laughs> ยากหาเยอะทุกคน เฮ้ยต้นหมองวังต้นนี้ แซ่บๆเด้ ต้นดอกมันลูกใหญ่ๆ นี่บรรยากาศไปเนี่ย ไต่ห่มหน้าเอ้ยไต่เทียงนาน้อย โอ้ยตรงนี้ไหม นี่ตรงนี้ก็เป็นนายนิดหมดนาตาประวิตร หลังคา สังกะสี ตาปลาบ้อนยวบยาบยวบยาบอยู่เด้ทุกคน ป๊าดเป็นตากิ้งลงดีอยู่เด้อล่ะ จักเทือบ่จักเทือบ่ <laughs> จักเทือบ่นี่ ลงนี่ คนพระอาทิตย์ยามอัสดง เฮ้ย ทุ่งนา เถียงนาบรรยากาศดีดี บรรยากาศดีนะทุกคน เฮ้ยลมเย็นดีมากเลย อากาศดีดี วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชม บ๊ายบาย